ต้นเดียวนะ
หุย
โอ้
หุยได้เยอะจริงๆ
อันนี้คือต้นไม้ต้นเดียวได้สองโล
โอ้หนักอยู่นะเนี่ย
โอ้
สาม
เจออีกแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคน นี่ดินแต่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก็บเลยนะ โอ้มือเลอะมาก จะเก็บเลยนะคะเยอะมากเอ้ยในเม็ดละ จุดเดียวทุกคนเรามาเจอจุดนี้นะคะ ดูสิ ใหญ่มาก นี่อีกนะคะนี่ ไหลลงมาลำห้วยไงอ่อนๆเลย มีอีกไหมอุ้ยเจอไส้เดือนน้อย เนี่ยเม็ดเล็กๆอีกนะคะ โอ้นี่ไงใส่ถุงที นี่ไงทุกคน มาค่ะทุกคนเรามาเก็บเห็ดกัน นี่น่าจะไหลตามน้ำมานะคะนี่นี่ปุกๆเนี่ย โอ้โหไม่อ่อนๆใหญ่ๆเลย
ขุดข้างบนนี่เพิ่มมีอีก
นี่นี่อีกสองเม็ดเบลอเลยค่ะ
ไม่มีละ นี่แต่ข้างล่างได้มีไหม
อืม
เออข้างล่างข้างล่างมีไหม
ไปข้างล่างไป
นี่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 
นี่ค่ะ นี่ อืมเดือนนี้
คุยคุยมีไหม มานี่มานี่มานี่ นี่ มีสองเม็ดใช่ปะ
เม็ดเดียวอันนี้สองเม็ดเนี่ย นี่ข้างล่างเม็ดใหญ่มาก
ปูดปูด
อุ้ยสามเม็ดมีอีกมีอีก
มีอีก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 
กลิ้งเข่าลงไปนะคะ
นี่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 ปูดปูดเห็นป่ะเนี่ย
อุ้ยเนี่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 ย
กำลังปูดปูดดันเลย
อืมทุกคน จุดนี้เยอะมาก อุ้ยนี่ไง
อืม
อุ้ยนี่อีก
ไหน
เนี่ย
โอ้มองไม่เห็นดู เต็มมือแล้วนะครับ นี่นี่อีกเนี่ย เนี่ย เออ
คือข้างล่างมันก็ต้องไหลแน่เลย
เออ ใช่อู้นี่อีกปัน
โอ้
นี่
โอ้
โอ้
ขอใส่ถุงบ้างขอใส่ถุงบ้าง
ไปทุ่งให้ทุ่งเอาไป
แป๊บนึงนะคะทุกคน
นี่นี่ โอ้กำลังดันเลยเนี่ยปูด
เก็บตรงนี้ก่อนดีกว่านี่เนี่ยมันไหลทุกคนค่ะมันก็ไหลตามน้ำนะคะ โอ้โห อู้
เป็นเส้นเลย
อือหือ อันนี้มาหาเห็ดเผาะนะคะถามว่ามีคนหาไหมคนหาเยอะนะคะแต่ปันก็หาโอ้เนี่ย
โอ้ยอุ้ย อุ้ยแอบเต็มเลย
หาจุดที่เอ้ยหาจุดที่ไม่ค่อยมีคน เพราะบางทีเราถ่ายคลิปเราเขิน
เม็ดเล็กเราเก็บไว้ก่อนนะฮะ นี่ อืม โอ้ได้สองกรัมแล้ว
แม่ก็ยังหาไม่เจอนะคะแม่ก็เดินหาเพราะมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะไง
อืม อืม
มา อืมแม่บอกแม่ยังไม่เจอเลย
เนี่ย นี่ อ่าเก็บไปแล้วเหรอนี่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 
อู้สามเม็ดเลยเห็นไหม
โอ้ นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
ที่ดินปูใช่ป่ะ
เราก็ต้องคุยนะบางทีอะ
เออ เนี่ย อืม
อยู่ไหนแม่
นั่นน่ะตรงหินบางเม็ดนึง
เนี่ยโอ้
นั่นแหละเออ
โซเรียกเรียก
นี่นี่นี่อีกนั่นนะ นี่แม่จะดูบ้างอุ้ยยืด
เยอะ
เนี่ย เอา คุย โอ้ใกล้ๆกันเลยเนาะ
อืม มีอีกไหม ต้องหาอะไรดีจ้ะ
นั่นน่ะโอ้ย สองเม็ดปะข้างล่างอีกเม็ดนึง
เม็ดเดียวอันนี้ยังเด็กอยู่ปะ
เออยังเด็กอยู่
เออ
บรรยากาศหาเห็ดนะครับ
ทุกคนเรามาเจอจุดนี้นะคะ ดูสิ ใหญ่มาก ได้มาสี่เมตรลองคุยดูก่อนว่ามีอีกไหม เจออีกแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคน นี่ดินแต่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก็บเลยนะ โอ้มือเลอะมาก จะเก็บเลยนะคะเยอะมากเลยในเม็ดละ จุดเดียวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวทุบดิ เอาทุบที่ไหน
อันนี้ก็เริ่มเสียแล้ว โอ้ย ทุกคนเมื่อกี้เจอน้องนะคะ เจอน้องบอกว่าได้สี่ห้าโล ปันก็นึกว่าน้องพูดเล่น เดี๋ยวพาไปดูของน้อง น้องเข้าใจคุยนะคะ เขาหาคุยแบบใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ไง ขอดูหน่อยจ้า เรื่องจริงปะเรื่องจริงปะ ฮะบอก เรื่องจริงดิ เอาล่อแท้ปูตายอยู่
นี่หนูก็ได้คนต้นนี้แหละ
เธอเยอะนะพรุ่งนี้โทรศัพท์ดิ
นี่เดี๋ยวพอดูของน้องหน่อย น้องได้เยอะเรา
เฮ้ยดูของเราก่อนดิ
จะมาดู
อันนี้ของเรา
อ่า
ดูของน้อง
เราได้สัก หกเจ็ดขีด ไหนพี่ดูหน่อย เยอะๆอะ เออ อยากเจอ ไม่เคยเจอ คนคุยได้เยอะๆเลย
อืม
ต้นเดียวได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ต้นใหญ่ไหม
ต้นใหญ่เกือบสองโล
ต้นเดียวนะ
หุย
โอ้
คุยได้เยอะจริงๆ
อันนี้คือต้นไม้ต้นเดียวได้สองโล
โอ้หนักอยู่นะเนี่ย
โอ
สามสามโลว่า
้ อืม
เออ
อันนี้คือน้องบอกว่า
ห้ามโล
สองสามต้นไง
น้องเจอต้นติงลังนะคะสองสามต้นแต่ได้ประมาณนี้
ต้นใหญ่อะนะ
ได้ตรงหนูได้ตรงร่องห้วย
โอ้ เฮ้ย
มันไม่ขึ้นข้างบนไม่ค่อยขึ้นเลย มันได้ข้างล่างนู้น ข้างบนหนูรู้แล้วว่าพวกขึ้นมาคุย
อืม
หนูก็เลยหาดูข้างล่าง
เข้าใจหาเนาะ อ๋อ ไม่เบลอเบลอเลย
เฮ้ย
เนาะ
น้อง
ไปเจอจัดเลยได้เอ้ย
น้องน้องน้องก็คุยอยู่น้องก็คุยอยู่
หอมชื่นใจมากดมทุกอย่าง ดมทุกอย่างที่เป็นเห็ด
ไม่ได้จะไปผมของกินเยอะ
ปีปีละครั้งปีละครั้ง โหน้องเขาหาเก่งมากเลย
อืม
นี่นี่ก็ปีแรกเหมือนกันที่หนู
มันขึ้นได้ยังไงอะที่มันแบบ ต้นเดียวได้เยอะแยะขนาดนี้
อืม
หนูก็เพิ่งเคยเจอหนูได้ในห้วยด้วยนะพี่ได้ ไอ้ห้วยจอดรถที่หนูจอดรถเตรียมเงินนะ
อืม
เดินขึ้นมาแล้วมันจะมีห้วยอยู่ร่องอะมีอยู่สองสามต้นแค่นั้น
อ๋อเหรอ
อืม
มันขึ้นอยู่ในห้วย
อืม
มันไม่มีคนคุยไง
อืมใครจะไปคิดเนาะ
อืมใช่
หนูก็เห็นพวกดิ่งขึ้นมาแต่ทางนี้
เมื่อกี้นะคะขากลับมันก็เจอยอดไทรงามๆมันก็เลยแวะกลับมามื้อแวะเก็บกลับมากินมื้อหนึ่งค่ะทุกคนนี่นะคะ ยอดไทรมี เอฟ ซี คนไหนเคยกินบ้างคะแล้วเอาไปทำอะไรกินบ้างที่บ้านปันเนี่ยจะต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ แต่เห็นบางพื้นที่เนี่ย เขาก็แกงใส่หมูนะคะ นี่ยอดอ่อนเลย ก็มีป้าๆมาเจอปันปุ๊บถามว่าปันปันกินได้หรอหนูเก็บอะไร ก็บอกป้าเขาว่ากินได้นะคะ ป้าเขาก็ ลองเก็บไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ต้มกินค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน และเห็ดที่หาได้ในวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณโลโลหนึ่งได้นะคะ ก็พอได้มื้อหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้ค่ะทุกคนแบบนี้ก็คือว่ามันแก่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวๆแบบนี้อ่อนมาก นี่ทุกคนเห็นไหม มันยังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ได้ของแถมมาด้วยค่ะ ก็คือยอดผัก ยอดไทรค่ะ เอามาต้มก็ได้ เอามาแกงก็ได้นะคะ ของแถมวันนี้ โอ้ยกับข้าววันนี้มีแต่ของอร่อยค่ะ ก็คือ มีแต่ของหายากนะคะ อันนี้ก็ของชั้นสูง เพราะว่ามันต้องปีนต้น ปีนต้นขึ้นไปเก็บค่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือเกาะก้อยของแพงนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนวันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ